อ๋อ
เมื่อกี้รอบซ้อม
เมื่อกี้เป็นรันทู
ใช่ครับเอาจริงแล้ว
โอ้ตอนนี้แฟนๆเข้ามานั่งกันเต็มเลยนะฮะ
ครับผม มาเริ่มเลยทำไมคุณถึงชอบ LEGO Star Wars
เพราะว่าผม ดูหนังกับพ่อแม่ครับ
ไปต่อกันเลยครับ
ไปเรื่อยแล้วฮะ เอาแล้วเมื่อกี้ไปอยู่ไหนกันนะ อ๋อข้างหลังข้างหลังข้างหลังมัน อ่ะอยู่ในใจมาแล้ว
ครับผมเป็นไงครับสบายดีไหมฮะ ไม่เจอกันนานเลยใช่ไหม เดือนหนึ่ง
ถึงเหรอเดือนหนึ่งเลยเหรอ รอครับ
ถึงถึงนะ
งานล่าสุดงานอะไร
งานล่าสุดงาน
โลตัสโอ้โห
ที่ไหนอ๋อ
โอ้
ที่ผ่านมาเป็นทำอะไรบ้างครับเดือนหนึ่ง มีด้อมมีด้อม มีด้อม มีด้อม
คอยเช็คชุดหน่อยนะจ๊ะ
มีด้อมมีด้อม ฮะ ฮะ ไม่บอก
ไม่เรียกหนีแบบแฟนๆมีความสุขก็เราก็ดีใจ
ครับผม
นะ
แล้วเหมือนเดิมก็คือเท่านี้ เท่านี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะ ยังมาอย่างท่วมท้นนะ
ท่วมท้นอย่างล้นหลาม
ครับผม ฮะ ล้นหลามมากเลยฮะขอบคุณมากเลยทุกคน
อย่างเยอะแยะอย่างมากมาย อย่างก่ายกอง อย่าง
คือไม่รู้จะพูด
ชวนคุยหน่อยชวนคุยหน่อย
ครับขอบคุณครับ
ฮะ
สบายดีครับ
มันไม่จริงเหรอ
อะไรนะครับ กดบัตรเหรอครับเป็นไงครับ
อ่า
เหลืออีกวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ อวยพรเหรอ ขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้า นะครับ spoil คอนหน่อย
ผมจะรู้ไหมครับเนี่ย
ก็ขึ้นมาเลยใช่ไหมปึ๊บเปิดตัวมา เวทีเลยเดินมาปึ๊บแดนเซอร์มาเลยเรียงกันประมาณ15คน อันนี้ก็ spoil แค่เพลงเปิดฮะ มี
มีตั้งแต่โชว์แรกเหรอครับเนี่ย
มีเขา แต่คุณอาจจะดูเขาไม่ออกเขาจะใส่หน้ากากเขาจะใส่
อ่าใช่ใช่
เป็น character ยองแจ
ผมไม่ได้เล่นนะ ผมไม่ได้เล่นตัวนี้
อ๋อ เฉลยแล้วเหรอ
ตัวนี้ผมไม่ได้เล่น
อ๋อ แล้วเป็นเพลงที่สองก็จะเป็นบอล เป็นแดนเซอร์เหมือนเดิมแต่ว่าคุณก็จะดูเขาไม่ออกเพราะเขาใส่ ชุดพัน ฮะ มี
มีหมดแหละ ลองพูดอีกลองพูดอีก
มี ฮะ แซมเมอร์เหรอ เขาจะแบบวิ่ง ปึ๊บแล้วก็โดดฟู่ แต่อันนี้คุณก็อาจจะดูไม่ออกว่าเป็นแบบ AI หรือว่าเป็นของจริง มีใครอีก มี
มีอะไรนะ
ซูลู
มีซูลู
มาเลยปึ๊บ
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะ22 23
22 23
โอ้ทันออกโรงเรียนพอดี
แล้ว ออกมาเลย
ทันออกโรงเรียนมา
มาปุ๊บเข้างานเลย
เข้าเลย
มี
อ่ะเอายัง
ยัง ผมมีเยอะขนาดนี้นะครับอย่าลืมไป นะครับอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ ฮะ มีผมไหมเหรอ มีแหละมีกดบัตรไม่ทันเหรอ อะไร เหลือพรุ่งนี้ได้แน่นอนครับ
แต่คือผมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะ ผมเนี่ยไป
ไปเลย
Impact
Impact
อ่ะตั้งหน้าตั้งตารอมากวันที่
ไปดูผมนี่แหละ
22บอดี้สแลม
บริษัท
โหนานๆทีได้เห็นพี่ตูน
ผมก็จะไปดูเหมือนกัน
เอ้า งั้นก็ไปด้วยกันหมดเลยแหละ
ไม่แน่อาจจะ collab ข้ามเวที ไม่ใช่
ต้องถามเขาด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับเขานะอันนี้
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
ข้อมูลเท็จนะครับนี่ไม่มี
ครับ
ผมบ๊ายบายเลยครับบ๊ายบายเลย
ฮะ กดบัตรพรุ่งนี้นะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้จริงๆนะครับ นั่นแหละขอให้ได้แล้วกันนะครับ
อะไรนะครับ มีบัตรยัง เออ ทีมงานเราไม่ต้องใช้บัตรสักคนนะครับ ก็คือ แหมเดี๋ยวหาว่าขิงข่าตะไคร้อะไรไป แต่ว่า มันกันเองไงเราเป็นเบื้องหลังไงอยู่แล้ว นี่ สาววายไปทางไหน
มีอะไรนะ บัตรสปอนเซอร์ มีอยู่แล้วครับ เอาเท่าไหร่ที่นั่ง
อะไรนะ
บัตรสปอนเซอร์ไง
ของผมอะนะ
ใช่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 
ไม่ได้ขอสักใบเลย
เออ
แล้วเก็บไปให้แบบแฟนๆกดกันไงผมไม่มีสักใบเลย
อ๋อ ครับ
พูดจริงนะครับเนี่ย
อุ้ย
ไม่ใช่สปอนไป200ไปขอบัตรมาก็นั่ง
ครับ ประมาณนั้นนะ
ฮะ อ๋อเป็นพ่อไอบอลครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ้าวเงียบ
อ้าวเนี่ย อ่ะ
ถ้าเงียบเดี๋ยวผมเรียกกองทัพมานะครับถ้าเงียบ
เดี๋ยว เรามาแล้วครับท่าที่หนึ่ง เรามาถ่ายรูปกันไหม ถ่ายรูปกันไหม
อ่า ยิ้มยิ้มยิ้มนะครับยิ้มยิ้ม
ครับ จิ้มแก้มนะครับครับ
เอาเป็นรูปหรือวิดีโอครับ
เอา
เอาวิดีโอเริ่มตรงเราก็ต้องเริ่มตรงนี้ก่อน
วิดีโอครับ ได้ครับ
โบกไม้โบกมือครับ
นะครับ ทุกคนพูดว่าเจไดนะฮะ3 2 1 3 2 1 3 JD นะครับต่อไป
อยู่นครปฐมเลยครับ
ครับ
ข้างบนข้างบนก็เห็นนะข้างบนก็เห็น โอเค ครับครบครับ
เปิดเลยครับเปิด AirDrop ไปเลย สุ่มส่งได้ครับ
แล้วไปส่งติดลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมา
สุ่มส่งให้ผู้โชคดีไป ครับ อะไรนะ โอ้ยอ่านบทคือได้ไปอ่านบทมาแล้วครับ รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็ ถ่ายวันที่14นี้ นั่นแหละ มันใกล้จะเกิดขึ้นแล้วฮะ ครับผม ฮะ มี
ผมว่ากองทัพยืนขาแข็งแล้ว
กองใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับเดี๋ยวเราก็ต้อง
ขอถามข้อหนึ่ง ไปบาหลีมาเป็นไงบ้าง ดีครับดีมาก
หวานอีกแล้ว
อันนี้ภาษาไทยได้ไหมครับ เขาบอกมันหวานมาก
หวานมากผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าพวกคุณจะพูดอย่างนี้กันเนี่ยอยู่ประเทศไทย ไม่ธรรมดานะ คือ
ที่ไทยไม่หวานเลยครับ
เอ๊ะ
อยากให้แล้ว แย่แล้ว
คุณพูดเกรงใจดาร์ธเวเดอร์ข้างหลังนะ
เดี๋ยวเขาจะลงลาวาแล้ว
นั่นแหละ เขาจะใช้ Force นะฮะ
มาร่วมมาจอยไหมครับ
เฮ้ยเขาใช้ Force ใส่ผมด้วย เอาอะไรนะฮะมาเรา
มาเดี๋ยวมาเอามา ถ่ายรูป
อะไรถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
ไม่กองทัพจะมาถ่ายด้วย
อ๋อได้ครับมาเลยครับ
อ๋อแต่เราต้องเดินไปนะครับ
ไม่